ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยากทานของเปรี้ยว ก็ต้องแวะมาลองทาน แอ๊ปเปิ้ลเชอรี่ค่ะ หรือว่าแอปเปิลแคระเราเรียกกันเอง <laughs> ไม่มีที่มาค่ะ แอ๊ปเปิ้ลเชอรี่นะคะ ยั่วๆเลยค่ะ ทานด้วยกันนะคะ อีกลูกนึง หรือเอาไว้ต่างหากดี เอาไว้ต่างหากเนาะ ให้เพื่อนๆคอยดู ทีนี้อันนี้แอปเปิลที่เราทำเอาไว้ใช่ไหมคะ แอปเปิลที่เราทำเอาไว้ แล้วก็นี่ น้ำยำแซ่บๆนะคะ ประกอบไปด้วย มะนาวหน่อยหนึ่ง กลัวไม่เปรี้ยวหรือ ต้องเติมมะนาว น้ำปลาร้า พริกค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลด้วยนะคะ จากนั้นเตรียมเลยค่ะ เตรียมราดลงไป อย่างนี้เลยค่ะ ยั่วๆกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่พัง ราดลงไป เต็มๆค่ะ ขยับมานิดนึง ใส่น้ำตาลเยอะนิดนึงนะคะ มันจะได้แบบ หวานๆ เปรี้ยวๆ นี่เลยค่ะ ใช้ประโยชน์หลายงานนะคะเนี่ย มาทานกันเลยนะคะ เปรี้ยวไหม ถามใจเธอดู ขอคนก่อนเลยค่ะ แอ๊ปเปิ้ลเชอรี่ยั่วๆค่ะ คนไม่ได้ ร่วงแน่ ไม่คนแล้วกันนะคะ ทานเลย ทานให้ที่เยิ้มๆก่อนเลย ตรงนี้เลย เพื่อนๆเห็นไหม แบบน้ำเยิ้มๆค่ะ กิน เอาก่อนเลย ปลาร้ามาเลยค่ะ ใส่มะนาวเสริมความเปรี้ยวนะคะ น้ำเยิ้มๆ ดูน้ำ ทานไปด้วยคุยไปด้วยก็จะสำลักนะคะ ให้เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆแล้วกันค่ะ กลัวสำลัก สุดละ เริ่มเผ็ดแล้วค่ะ เผ็ดมาแล้ว ฤดูกาลนี้แอปเปิลแคระมานะคะ แอ๊ปเปิ้ลเชอรี่เริ่มเยอะ กิโลเดียว 35 บาท 3 กิโล 100 บาทค่ะ ยกถุง ลูกเขานะคะ เล็กๆ น่ารัก เล็กๆอย่างนี้ เปรี้ยวฉ่ำๆ ความเผ็ดเริ่มมาค่ะ เริ่มเผ็ดแล้ว <laughs> น้ำ เปรี้ยว เค็ม เผ็ด ยั่วๆเพื่อนที่กำลังแบบ หิวนะคะ <coughs> เปรี้ยวไม่พอ ต้องใส่มะนาวไปอีก <laughs> อร่อยมากค่ะ ดึกๆหิวๆนะคะ ไม่รู้จะทานอะไร แนะนำค่ะ น้ำเนี่ยค่ะ ใส่น้ำตาลเยอะๆหน่อย เผ็ดแล้วค่ะ เริ่มเผ็ดแล้ว อร่อยมากค่ะ หนีพ่อบ้านทานอีกเช่นเคย EP นี้ แม่บ้านใจกล้า พ่อบ้านหลับนะคะ อาจจะได้ยินเสียงกรนเล็กน้อย <laughs> อิอิ มันเพลินนะคะ ดูซีรีส์ไปด้วยนะคะ แบบกินไปด้วย น้ำด้วย น้ำด้วย น้ำอย่างนี้เลย มันยั่วๆกันมา ซดน้ำก่อน เป็นอาการเพลินเลยนะคะ เพลิน เห็นไหมคะ เอาสัก 3 ชิ้น ยั่วๆ 3 ชิ้นพร้อมกับน้ำ โอ้ย เผ็ด อาการมาแล้วค่ะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ น้ำอร่อยมาก น้ำด้วย น้ำด้วย น้ำอย่างนี้เลย มันยั่วๆกันมา ซดน้ำก่อน เป็นอาการเพลินเลยนะคะ เพลิน เห็นไหมคะ เอาสัก 3 ชิ้น ยั่วๆ 3 ชิ้นพร้อมกับน้ำ โอ้ย เผ็ด อาการมาแล้วค่ะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ น้ำอร่อยมาก เนื้อมันโดน น้ำมันจะฉ่ำซึม ชามนี้ใส่ประมาณ 6 ลูกนะคะ พูดดังไม่ได้ แอบสามีทานค่ะ วันนี้อากาศเย็นตั้งแต่เช้า ฝนตกตั้งแต่เช้าไม่ได้เปิดแอร์นะคะ เหงื่อไหลไคลย้อยอยู่ค่ะ อร่อยยั่วๆนะคะ ตรงไหนดี ตรงนี้ อร่อยยั่วๆค่ะ ดูคลิปจนจบก็จะเป็นกำลังใจให้มากค่ะ ดูซิว่าจะกินหมดไหม โอ้ยไม่เอาค่ะ <laughs> พูดเล่น ได้ยินเสียงไหมคะ มีเรือจะเกยตื้น EP นี้แม่บ้านแอบมากินแอ๊ปเปิ้ลเชอรี่ <laughs> ได้ยินเสียงสามีไหมคะ เสียงดัง พอแล้ว โอเค ไม่ไหวแล้วค่ะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ที่มาดูครูจ๋าทานแอ๊ปเปิ้ลเชอรี่ยั่วๆ ฝากกดไลค์ กดติดตามนะคะ เพจ กดกระดิ่งให้ครูจ๋าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอให้เพื่อนๆสู้ไปด้วยกันนะคะ ฝันอยู่ตรงไหน ครูจ๋าคิดว่าเราน่าจะไปถึงฝันบ้างสักวันหนึ่ง สักวันต้องเป็นของเรากันค่ะ ไม่ว่าจะไกลแค่ไหนก็ต้องไปนะคะ วิ่งไปให้สุดแรงค่ะ อย่าลืมเข้ามาชมคลิปครูจ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ